สวัสดีค่ะทุกคนมากินส้มตำซั่วค่ะ ฝนก็ตกนะทุกคนจะได้ยินเสียงฝนหน่อยนะ
มีลิตเตอร์มาให้นะคะ
วันนี้น้องสโนว์สมาอยู่ไปค่ะแม่จะรีบถ่ายคลิปค่ะ
ทำไมอ่ะฟ้าร้องอยู่
ค่ะรอจะได้ยินเสียงฝนหน่อยนะทุกคนนะ ลุยค่ะทุกคนมา
ต้องลง พูดในของแล้ว อร่อยกินเยอะๆนะ
อร่อยมาก
กินเยอะ
เขาเป็นข้อไก่อะ ได้ไม้เดียวมา ได้
ๆ
อร่อย หิวก็หิวฝนก็โดนไม่อยาก ฝนก็ไม่ยอมอยู่สักที หิวข้าวอดไม่ได้มันตำอยู่
แม่ เฮ้ย ของโปรดน้องฉันเลยของเราก็ของเรา ไม่อยากเห็นรักเรา
อ่ะทำไมไม่เอาเสียงลงล่ะคะ
คะ
เดี๋ยวเพิ่งเปิดค่ะ
อะไร ฮัลโหล เดี๋ยวไปจ่าย แม่จ่าย5 100,000นะคะไม่มีให้หมูเหรอคะ ฮะ ลุงไม่มีแค่หมูเหรอ
ไม่มีเหรอ
แม่หนู500 บาทแล้วจ้า
เข้ามาข้างในฝนตกค่ะ
ว่าช่องที่ ทำงานตรงแบบ ต้องกดสวิตช์ให้เงินหมดอ่ะ ไม่ดูฉันไม่เข้าเลย ยังไม่เอาไม่เอา เจ๊งว่ะ โอ้ยกระโปรง เอาหอย กระโปรงเนี่ย
นี่ ทำยังไง
เราจะไปเนี่ย
ฟังเสียงฝนไปก่อนนะทุกคน
แล้วก็เปิดแม่ดีกว่า
เผ็ด
เผ็ดเยอะไหม อันนี้ที่มันไม่เผ็ด อ้าว ฮะ มีอะไรอ่ะ ตำรวจ
ผักบุ้งกับยอดเล็กๆ
จริง อร่อยมากเลย
นั่ง
แบบ
เผ็ดไหมคะ
แต่เผ็ดนิดเดียวค่ะ แต่ทำไมคะใส่ลูกสองคนนะคะ
น้องเพนโนอยากมากินด้วย
นี่รสชาติ
อืม
ไม่รสชาติเป็น
ชิมดู เผ็ดก็ไม่ต้องกิน คนนี้ชื่ออะไรคะ
ชื่อซาโน
ชื่อน้องพโนค่ะ
มันน่ากินได้ไหมเนี่ย นี่คืออะไรอ่ะนี่คืออะไรอ่ะ
กระเจี๊ยบค่ะ
หืม
กระเจี๊ยบ
ฮะ
เจี๊ยบค่ะ
มันเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบขมไหมเนี่ย
ชิมดูค่ะ เป็นยังไงรสชาติ
อ่ะตอนนี้ได้อือง่าย
ไม่พูดไม่เพราะค่ะ
ๆฮะ
พูดไม่เพราะ
ดูแม่เขาบอกว่าอือง่ายๆอันนี้
แล้วถ่ายคลิปอยู่ค่ะ
อันนี้กินผักคือผัก ผัก
ค่ะ
อร่อยใช่เคี้ยวหนึ่งวันนะคะ กินนี่เหรอ ใช่ จะกินเลย เหมือนผัก เหมือนผักเลย มันเหมือนผัก
อืม
เออเนี่ย เผ็ด
ใส่มาก่อนนะเทียม อืม
มันน้องก็เผ็ดอะ
อืม
อะไรอะ
ไม่ดังค่ะ
ทำไม
มันจะหล่น
ไม่ทำไมอยากกินยังไม่มีข้าวหมูอ่ะ
แคบหมูลุงยุนไม่มีค่ะ
ไม่อะลูกยาย ยายมีไหม
ลุงใหญ่เพิ่มไหม
ฮะ
อืม
มีรู้เหรอ
อืม
ยังดูไม่มี อร่อยหวานเจี๊ยบ เฮ้ยคือเหรอหวานเจี๊ยบ
อืม
หวาน
อืม ต้องเลยค่ะ
แต่อร่อยแต่เผ็ด
อืมเราจะเผ็ด
ทุกวันนะคะฝนตกทุกวันมากเลยค่ะ
ฝนตกทุกวันมากเลย
ใช่ เคยนะ
ฝนตก
คะ
ฝนตก
ทำไมถึงฝนตกทุกวันนะคะ
อืม
ทำไมฝนตกทุกวัน
พายุเข้าค่ะ
ฮะพายุเข้าทำไม ฝนตกทุกวันนะคะพายุเลยเข้า นะคะ แม่จะดูทำไมพายุทุกวัน พ่อร้องเสียงดังมาก น้องไม่หลับ
น้องนอนไม่หลับ
ไม่กระถินอ่ะ
ไม่ก็เสียวไม่มี
อะไรอ่ะ
แต่พรุ่งนี้ค่ะ ใช่ไหม
เฮ้ย
อืม น้องชโนน้องทำไมเขาชอบกินเม็ดกระถิน มานั่งแกะกินนะ แกะกินเปล่าๆฮะ
ไม่ใช่ตาก็มี เม็ดกระถิน
ป้าเรา
ตามก็มี
หืม
กระถิน
ป้าไหน
แต่เรามีไหมเม็ดกระถินไหม
อืม
แซ่บแซ่บหลาย ไหนที่หนูกิน
ไม่มีแล้วมั้งเอามือออก
มาหากินของเราไปแล้วเหรอ
อืม
โอเค อันนี้อะไรเนี่ยมะเขือเทศเล็กจัง
ขอให้
ไม่มะเขือเทศเล็กจัง
พอแล้วมั้งไปล้างมือไป
ไม่เอา ไม่เสียบอะไรไม่ชอบรักพี่อ่ะ เจ็บมือ
แสบมือ
กินได้กันเหรอไม่ชวนพี่ไปกินด้วยเหรอขอดูนี่สิ ดูด้วยค่ะ เออ แม่เนื้อมันฉีกอ่ะ เนื้อมันฉีก
ท้องหาย ก้มลงค่ะเดี๋ยวแสบตา
เออแค่ว่าเดินตรงนี้เนี่ยแหลมๆเนี่ย เดี๋ยวอมแหลมๆไอ้นัวนัว
นัวนัว
นัวนัว
เอานั่งดูดิค่ะ
แม่น้ำตำรวจให้ผักอะ ไม่ใช่จริงมันเจ็บ
ก้มลงเดี๋ยวมันจะเล่นใช้ได้ นัวนัว
เออ
ถ้าน้องชโนสมายก็จะถ้าก็เป็นแบบนี้แหละทุกคน
แม่หนูพูด
เยอะมาก ใช่ปะ
นัวนัว
นัวนัว แซ่บแซ่บ ไปก่อนนะคะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ